ด้วย
นี่ครับ
ฉันได้รางวัลด้วย
อีเล็กๆประคองพอได้ยินเสียงหลานสาว อยู่ไม่ได้แล้วปู่
ฉันได้รางวัลด้วย
พวกเองไม่ต้องประคองปู่เดินได้ครับนี่
ช่วยด้วยปู่จ๋า
อ้าวเฮ้ย
ปู่จ๋า ฉันได้รางวัลด้วย
เอาเลยครับท่านผู้ชมที่เราชมการแสดงไปเรื่อยครับ ยิ่งดึกยิ่งสนุกครับเราเลิกกันตอนดีเราเลิกกันตอนสนุก เราเลิกกันตอนประกาศเลิกครับพี่น้อง
ปู่ฉันได้รางวัลด้วย
แต่ตอนนี้ยังไม่ประกาศก็ชมการแสดงไปเรื่อยๆ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เออ ลาวันพยายามจะหนีครับ แต่คงหนีไม่พ้นครับเพราะมังสุมาตามมาติดๆเลยครับ ปูเข้าขวางเอาไว้นี่ครับ มังสุมาก็ยังไม่รู้เลยครับว่าบุคคลคนนี้คือพ่อปู่
พ่อปู่ พ่อปู่หลังหลังแหมวิ่งลืมแก่เลยนะเพคะ
โทษทีว่าเป็นห่วงหลานนี่หว่า พี่ละวัน เป็นอะไรหรือเปล่าลูกเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ปู่จ๋า ช่วยลาวันด้วย หายใจไม่ทันเลย คือว่าที่ลาวันวิ่งหนีฉ่ำมาจะปู
ยังไงฮะอีแฉะ
โอ้ย ตายแล้ว ดูสิ
คะ
ว่าที่ลาวันเป็นนกเพนกวิน
โอ้หญิงควายไปคะ
โอ้ย รู้แล้ว
ชายเมืองนี้
ไม่รู้ก็ไม่รู้
เป็นอะไรเหมือนกันไปหมด เห็นผู้หญิงเป็นไม่ได้ วิ่งไล่ทั้งวัวทั้งควายอย่างนั้นแหละ
ปัดซบ
ตบหน้าพ่อปู่ครับเลย มังสุมาไม่รู้เลยครับว่าบุคคลคนนี้เขาคือพ่อปู่รู้ว่าเป็นดอกดิน
ไอ้แก
ทำไมกล้าทำพ่อปู่
รู้ อีดอกใช่ไหมเนี่ย อีดอกดิน
อย่ามาเรียกปู่อะไรอย่างนี้นะ
ดินมาให้ไวทำไมดินช้าจัง
ไอ้แก วาจาสามหาง เจ้ารู้เราหัวเจ้าหรือเปล่า ว่าเจ้ากำลังคุยกับใคร เราเองให้นามว่ามังสุมา แห่งม่านมณเลนคร
เนี่ยเลย องค์มังสุมา แห่งมามาเลนคร เป็นบุญตาข้าพเจ้า ที่ได้ปราบหน้าท่าน ได้ยินมานานแล้ว พระองค์มังสุมา ประชาชนต่างนับหน้าถือตา สรรเสริญบารมีของเจ้ามาก เปรียบเหมือนเทพบุตร ที่ลงมาจุติยังโลกมนุษย์ ให้ความสุขแก่ประชาราษฎร แต่พอเห็นตัวจริง ข้าเสียดาย เสียดายคำล่ำลือ เสียดาย คำพูดของประชาชน มังสุมาเจ้าเอ้ย เจ้าอุปมาตัวเองผิดไปแล้วกระมัง สิ่งที่เจ้าคิด หรือสิ่งที่เจ้าได้ยิน ว่านั่นคือเสียงระฆังระฆังทอง เขาสั่ง ให้เทพบุตรลงมาจุติยังโลกมนุษย์ แต่นั้น มันเป็นเสียงกันลา ที่เขาเคาะให้หมามาเกิด มึงเลยที่มังสุมาให้ทิ้งหมาเกิด
อีบ้าซบ
หวังจะเอาชีวิต หลานสาวเข้ามาขวางครับท่านผู้ชมที่เคารพ
แสดงว่าผู้ชายคนนั้น คงจะสำคัญกับเจ้ามากใช่ไหม ที่ได้มาขวางทางดาบเราไว้
ก็ใช่นะสิ โอ้เป็น ก็เพราะผู้ชายคนนี้ เขาคือพ่อปู่มินทรา
ที่เรา
เพิ่งจะรู้
อะไรหรือเปล่า
เจ้าถอยไปลูก ไอ้มังสุมา ตั้งแต่เล็กเติบใหญ่ ยังไม่มีใครกล้าทำคุณมินทาอย่างนี้เลย มึงคนแรก ยามเกียรติศักดิ์ศรีกูมากแล้ว เอาสิวะ วันนี้กูไม่ทำจะขอเอาชีวิตเขาแลกเว้ย
อย่าเลยเพคะพ่อปู่
ขอปกป้องหลานสาว
อย่า
วิ่งเข้ามาชนพระแสงครับท่านผู้ชมที่เคารพ พระแสงของพระองค์มังสุมายกขึ้น เสียบไปที่ทรวงอกของปู่